อันเดียวโคตรคุ้ม ได้ทั้งลำโพงบลูทูธและนาฬิกาดิจิตอลใครที่อยากได้อุปกรณ์ที่ใช้งานได้หลากหลาย แนะนำสั่งอันนี้เลยครับ สิ่งที่เราจะได้เมื่อสั่งมาก็จะมีสายชาร์จ จะเป็นชนิด Type B Micro นะครับ และตัวลำโพงบลูทูธจะเป็นแบบกระจก จริงๆ แล้วจะใช้เป็นหน้าปัดของนาฬิกาดิจิตอลด้านล่างจะมีแผ่นกันลื่นมาให้ ส่วนแผงควบคุมไม่ว่าจะเป็นปุ่มเปิดปิดเพิ่มลดเสียงก็จะอยู่ด้านบน มีปุ่มหรี่ไฟนาฬิกาดิจิตอลมาให้ ส่วนปุ่มเปิดปิดก็จะเป็นปุ่มตรงกลางนะครับ เมื่อเรากดเปิดเครื่องขึ้นมา หน้าปัดนาฬิกาก็จะโชว์ขึ้นมานะครับบลูทูธจะชื่อ Godojo จี สิบ ส่วนการตั้งเวลาเมื่อเชื่อมต่อกับบลูทูธมือถือ เขาก็จะตั้งเวลาให้โดยอัตโนมัตินั่นเอง โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งค่าใดๆ ส่วนบนสามารถวางมือถือ แต่ต้องเป็นมือถือที่บางหรือต้องถอดเคสออกนะครับข้อดีอีกอย่างก็คือมันเป็นที่ตั้งวางมือถือได้ แบตเตอรี่จะอยู่ได้ประมาณ สี่ถึงห้า วัน เป็นที่ตั้งวางมือถือได้ เป็นนาฬิกาดิจิตอลได้ แล้วก็เป็นลำโพงบลูทูธได้ด้วยครับ และคุณ